งานนี้มีคนร้อนตัวแน่นอนครับพี่น้อง ไอ้ที่เห็นเขาทำเก่งๆ ยั่วยุทหารเราอยู่เปล่าๆแถวชายแดนเนี่ยนะ เบื้องหลังมันมีเรื่องที่พีคกว่านั้นเยอะ เรื่องที่เขาไม่อยากให้เรารู้ แต่เราดันรู้ซะด้วยสิ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเรากับกัมพูชามันก็ตึงๆกันอยู่ใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆ ก็มีข่าวว่าทหารฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขามาทำท่าทีแปลกๆ มายั่วยุเรา คือเดินไปเดินมาทำเก่งทำกลาง กะจะให้เราของขึ้นว่างั้นเถอะ ทำให้ทหารเราต้องจับตาดูแบบไม่กระพริบเลยทีเดียว คำถามคือเขาทำไปทำไม อยากจะเปิดศึกกับเราจริงๆหรอ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น ผมจะบอกให้ว่า นี่มันอาจจะเป็นแค่ละครฉากใหญ่ เป็นลิเกโรงใหญ่ที่เขาเล่นให้คนในประเทศเขาดูเท่านั้นแหละ เพราะอะไรนะหรอ เพราะข่าววงในสุดๆ มันหลุดออกมาว่า ท่านผู้นำเขาอะสั่งลุยเต็มที่ บอกทหารว่าลุยเลย จัดการเลย แต่ปรากฏว่าลูกน้องไม่เล่นด้วย คือลูกน้องขัดขืนนะครับ ไม่ทำตามคำสั่ง แล้วที่มันพีคกว่านั้นคืออะไร ทหารเขมรตอนนี้เขาไม่ได้อยากสู้กับเราเลยแม้แต่นิดเดียว ข่าวว่าไงรู้ไหม แกล้งป่วยกันเป็นแถว บอกโอ้ยไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อน ไม่อยากไปรบว่างั้นเถอะ หนีทัพกันระนาว หนีไปเลย คือขวัญและกำลังใจมันไม่มีแล้ว แล้วพอไปสืบลึกลงไปอีก โอ้โห มันยิ่งกว่าละครเข้าไปอีก ที่แท้ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ย เขาไม่ได้เงินเดือน หรือได้ก็โดนอมไปอีกทีนึง คิดดูดิ ใครมันจะไปมีกระจิตกระใจมารบ ขนาดเงินจะกินยังไม่มีเลย บางคนถึงกับเปิดใจเลยนะว่า ถ้าต้องสู้กับทหารไทยจริง ๆ ยอมทิ้งปืนแล้วเดินหนีดีกว่า มันจะเอาแรงที่ไหนไปสู้ ทีนี้ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งเรา ทหารไทยเราเป็นไง พร้อม ยืนนิ่ง ๆ คุมเชิงอยู่ แต่ในใจคือพร้อมบวกตลอดเวลา รอแค่สัญญาณอย่างเดียว คือถ้าเขาสั่งมาเราพร้อมจัดให้ได้เลย ทหารเราเตรียมตัวเต็มที่ไม่มีหวั่นอยู่แล้ว เห็นภาพยังว่าไอ้ที่เขาทำเก่งๆ ยั่วยุเราอยู่หน้าด่านเนี่ย มันก็แค่การแสดง กลบเกลื่อนปัญหาภายในของตัวเองที่กำลังจะแตกอยู่รอมร่อ หลังบ้านตัวเองกำลังจะพัง แต่ดันมาทำเก่งใส่หน้าบ้านคนอื่น เขากะจะให้เราตะบะแตก เปิดฉากก่อน เพื่อที่เขาจะได้เอาไปอ้างกับคนในประเทศเขาว่าเนี่ย เห็นไหม ไทยรังแกเรา เพื่อดึงความสนใจคนของเขาออกจากปัญหาปากท้อง ปัญหาคอร์รัปชัน ปัญหาที่ทหารไม่มีจะกินกันอยู่ทุกวันนี้ไงล่ะ เอาละครับ มาว่ากันต่อ ไอ้ที่พยายามยั่วยุอยู่ทุกวัน ยิงปืนขึ้นฟ้าบ้าง ทำท่าทำทางกวนประสาททหารเราบ้างเนี่ย คำถามคือทำไปเพื่ออะไร มันมีอยู่สองทาง ทางแรกคือละครฉากใหญ่ที่กัมพูชาพยายามสร้างขึ้นมา กะจะให้ไทยเราเนี่ยทนไม่ไหว เปิดฉากยิงก่อน แล้วตัวเองจะได้วิ่งไปฟ้องชาวโลกว่าเนี่ย ไทยรังแก เห็นไหมครับ แผนตื้นๆที่หวังผลในเวทีระหว่างประเทศ แต่ทหารเราก็ไม่ได้โง่ เขารู้ทันเกมนี้หมด เลยได้แต่นิ่งๆ มองดูเขาเล่นลิเกกันไป กับอีกทางหนึ่งที่น่าคิดยิ่งกว่า คือทั้งหมดที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำให้ไทยดูเลยนะ แต่ทำโชว์คนในประเทศตัวเอง สร้างภาพว่ากองทัพตัวเองยังเข้มแข็งนะ ยังพร้อมรบกับไทยนะ เพื่อกลบปัญหาภายในที่มันกำลังจะระเบิดออกมาต่างหาก แล้วปัญหาที่ว่ามันคืออะไร นี่แหละครับ คือไส้ในที่โคตรพีคเลย คือมีรายงานหลุดออกมาจากทหารเขมรชั้นผู้น้อยเลยนะ ว่าตอนนี้สภาพในกองทัพฝั่งโน้นน่ะเละเทะไม่มีชิ้นดี นายสั่งให้ลุย แต่ลูกน้องส่ายหัว ขวัญกำลังใจติดลบแบบสุดๆ จนเกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาคือ ทหารแกล้งป่วยครับ พอมีคำสั่งให้เตรียมพร้อมรบปุ๊บ อยู่ๆก็ป่วยกันยกกองร้อย ปวดหัวตัวร้อน ท้องเสียกันแบบไม่ได้นัดหมาย เพื่ออะไร ก็เพื่อจะหนีทัพไง ไม่อยากมารบด้วย บางคนหนักกว่านั้นอีก คือหนีทหารไปเลย ยอมทิ้งปืน ทิ้งเครื่องแบบ กลับบ้านไปทำไร่ทำนา ดีกว่ามาตายในสนามรบ แถมมีเสียงกระซิบจากทหารพวกนี้ด้วยนะว่า สู้กับทัพไทยยังไงก็แพ้ สู้ไปก็ตายเปล่า นี่คือคำพูดจากปากทหารของเขาเองเลยนะ คิดดูสิว่าใจมันฝ่อไปขนาดไหน แล้วที่มันเจ็บปวดไปกว่านั้นคืออะไร เงินเดือนครับ เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงที่ควรจะได้ ก็โดนนายทหารระดับบนอมไปอีก คือชีวิตก็ต้องมาเสี่ยงในสนามรบ แต่เงินยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอีก แล้วจะให้เอาใจที่ไหนมาสู้กับทหารไทยล่ะครับ สภาพมันเหมือนคนที่โดนบังคับมาทำงาน แถมยังโดนโกงค่าแรงอีกต่างหาก มันไม่ใช่กองทัพแล้ว มันคือค่ายแรงงานชัดๆ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าหลังบ้านของพนมเปญกำลังจะพัง การยั่วยุที่ชายแดนมันก็เลยเป็นแค่การแสดงละครกลบเกลื่อนความเน่าเฟะข้างในเท่านั้นเอง เพราะในความเป็นจริง กองทัพที่ทหารไม่อยากจะรบ แถมยังโดนผู้บังคับบัญชาตัวเองขูดรีด มันจะเอาแรงที่ไหนมาสู้กับใครได้จริงไหมล่ะครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดให้เห็นชัดๆกันเลยนะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง ฝั่งเราทหารไทยของเราเนี่ยยืนนิ่งๆ สงบสงบเป็นมืออาชีพ พร้อมรบเต็มพิกัด รอแค่สัญญาณสั่งการจากผู้บังคับบัญชาเท่านั้น เราไม่ได้ไปยั่วยุใครก่อน เราไม่ได้ไปหาเรื่องใครก่อน เราแค่ยืนอยู่ในจุดที่ควรจะยืน คือบนแผ่นดินของเราเอง ทีนี้ตัดภาพไปดูฝั่งเขาบ้างสิ มันคือภาพของกองทัพที่โกลาหลโดยสมบูรณ์ ผู้นำสั่งอย่าง แต่ลูกน้องทำอีกอย่าง ฮุนเซนอยากจะเปิดศึกใจจะขาด สั่งลุยเต็มที่ แต่ทหารชั้นผู้น้อยกลับขัดขืน หนีทัพ แกล้งป่วยกันเป็นแถว เพราะอะไรล่ะ เพราะเขารู้ดีว่าถ้าต้องรบกับทหารไทยจริง ๆ ผลมันจะเป็นยังไง เขายอมทิ้งปืนดีกว่าต้องมาสู้ แถมเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนที่ควรจะได้ ยังโดนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองตัวเองอมไปอีกต่างหาก ขวัญและกำลังใจมันจะไปเหลืออะไร ไอ้ภาพที่เขาพยายามสร้างให้ดูใหญ่โตเกรียงไกร พยายามยั่วยุเราสารพัดให้เราเปิดก่อนเนี่ย มันเหมือนอะไรทราบไหมครับ มันเหมือนการตีกลองศึกใบใหญ่ยักษ์เลยนะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปัง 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 ให้ชาวโลกได้ยินว่าข้านี่แน่ ข้านี่พร้อมรบ แต่พอเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ไอ้กลองใบนั้นน่ะ ข้างในมันกลวงโบ เนื้อไม้โดนปลวกกินจนพรุนไปหมดแล้ว เสียงที่ดังน่ะมันดังเพราะความกลวงข้างใน รอแค่เราเอานิ้วไปจิ้มเบาๆ มันก็พร้อมจะแตกสลายพังคลืนลงมาเท่านั้นเอง นี่คือสภาพจริงของเขา ทหารไม่มีใจจะรบ ทหารไม่มีเงินจะกิน หลังบ้านก็มีปัญหาการเมืองภายในวุ่นวาย แล้วไอ้ละครยั่วยุที่ชายแดนเนี่ยมันคืออะไร มันก็มีแค่สองอย่าง อย่างแรกคือพยายามหลอกให้ไทยเราหลงกล ตะบะแตก เปิดฉากยิงก่อน เขาจะได้วิ่งไปฟ้องชาวโลกว่าไทยรังแกประเทศเล็กกว่า เป็นบทนางเอกเจ้าน้ำตาที่เขาถนัด หรืออย่างที่สองซึ่งเป็นไปได้มากที่สุด คือทั้งหมดนี่เป็นแค่ลิเกโรงใหญ่ จัดฉากตบตาคนในประเทศตัวเอง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในที่กำลังจะระเบิด สร้างศัตรูภายนอกขึ้นมา เพื่อให้คนของเขาลืมความอดอยาก ลืมความคอร์รัปชันแล้วหันมารักชาติแบบปลอมๆ แล้วถามว่าเราควรทำยังไงต่อคำตอบมันง่ายนิดเดียวเลย เราจะไปเต้นตามเกมเขาทำไม เราจะไปตบยุงให้มือเปื้อนเลือดเป็นคนแรกทำไม ในเมื่อเราเห็นอยู่เต็มสองตาว่าข้างในบ้านเขามันกำลังจะพังลงมาเองอยู่แล้ว หน้าที่ของเราคือยืนนิ่งๆ อย่างสง่างามบนแผ่นดินของเรานี่แหละ เฝ้าดูละครลิงฉากนี้ให้มันจบไปตาปริบๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ความจริงมันก็คือความจริง ของของเรามันก็คือของของเราวันอย่างค่ำ ถ้าชอบการเล่าข่าวแบบเจาะลึก ตรงไปตรงมาในมุมของคนไทยเพื่อคนไทยแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ จะได้ไม่พลาดประเด็นเด็ด ๆ ที่ผมจะเอามาขยี้ให้ฟังกันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ